บ่เป็นตัวน้อยๆพี่น้องมึง เอา ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้คู่สู้คนนะครับนะพ่อกับผมนะฮะ Peejaa นะครับนะกับบรรยากาศคือเก่าแหละครับนะบ่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องมาสำหรับมื้อนี้นะครับนะเป็นเมนู ครั้งแรกนะครับของ Peejaa ที่ เป็นซาชิมินะครับหมึกสดๆอันนี้ขอบอกก่อนว่าบ่แม่นหมึกตลาดนะครับพี่น้อง บ่แม่นหมึกที่เขาเจ้าขายตามตลาดแล้วขายตามห้างนะครับอันนี้เป็นหมึกที่ขึ้นจากเรือสดๆนี่ นะหมึกที่ขึ้นจากเรือสดๆแล้วก็เป็นเกรดนะครับในการมากินดิบๆพี่น้องนะครับผม นะผมได้มา3ตัว บ่ต้องอย่างมากมายแต่มีตัวบักเงี้ยวนะมึงดูนะ มึงกับผมนะมื้อนี้ผมขอจวดหมึกสดๆกันแล้วกัน นะครับ มาเอาวางไว้ก่อน2ตัวนะ เอาตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน มันคือสิกินบ่เบิดดอกผมเหลียวเมืองเพราะว่ามันหลายตัวพี่น้อง นะมันกินบ่เบิดดอกบ่พื้นก็ได้แต่ว่ากะนะ อันนี้คือล่างเรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลอกนะครับผมไม่ได้ลอกแต่ว่าผมก็จะเอามาแบบ เฮ็ดสดๆให้พี่น้องเมืองนะอันนี้ผมมันก็ยังอยู่นะครับทางในมันก็ยังอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมลองจวดหนวดมึงกันแล้วกัน นี่ ขอลองจวดหนวดก่อนมันอาจจะไม่สวยงามนะพี่น้องต้องขออภัยครับผมนะผมไม่ได้แล่ไว้ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดปั้นแซ่บๆ ผมอยากบอกว่า หมึกที่มันสดๆเนี่ย มันเป็นแบบนี้นี่เองพี่น้อง กรอบ ไทยแรกคือกันนะที่ผมกิน คือตอนแรกที่ผมคิดว่านะพี่น้อง ผมคิดว่ามันสีขาวไหม ที่ไหนได้มันบ่แมนเลยมันบ่ขาวเลยครับผม ปาดตั้งไหนต่อไปนะ มันบ่ขาวเลยแหม เนี่ย หมึกสดๆนะ <laughs> เนี่ยผมปาดสดๆเลยพี่น้องมึงเนี่ยเอา เดี๋ยวมันมีอันกระดูกสันหลังมันเนี่ยกระดูกสันหลังหรือพลาสติกมันเนี่ย ผมห้องได้พลาสติกพี่น้องนี่มันคือพลาสติกอีหลีเด้ ผมก็เลยห้องได้พลาสติก แล้วนี่ซื้อหมึกนี่ผมบ่รู้นะครับว่ามันคือหมึกเอียง นะครับผมบ่รู้ต้องขออภัยนะครับนะเพราะผมบ่แม่นสายหมึก <laughs> อย่างพี่น้อง หูซื้อบอกว่าหมึกเอียง บอกผมเลยเด้อ แม่นหมึกกล้วยบ่ เดี๋ยวพี่น้องก็จะถามผม พี่จ่าไปลวกกินสิบ่แซ่บกว่านี้บ่ หมึกลวกมันแซ่บอยู่แล้วครับแต่ว่าอันนี้มันเป็น หมึกที่เขานิยมกินดิบ นะครับ หมึกที่เขานิยมมาเปิบนะครับมากินปกติมันจะมีวาซาบินะแต่ว่าผมเอาผมจิ้มซีฟู้ด <laughs> กับบริหยาบนะ โอ้มีฮอตไข่พี่น้อง ไข่มันกินดิบได้บ่เนี่ย ผมนึกว่ามันสิบ่แซ่บพี่น้องเลย เอาเครื่องในมันออกก่อน ที่ไหนได้ <laughs> มันรักแซ่บอยู่ ครั้งแรกนะที่พี่จ่าเคยกิน <laughs> เชื่อแรกเลยเด้อ มันมีความคาวเลยไหม ความกรอบ ความนุ่ม มันคือรสชาติหมึกที่แท้จริงพี่น้องเมืองครับผม มันสดมันสู้หมองนี่ หมองนี่เขาเอิ้นหมองอย่างมันผมก็บ่รู้นะ ผมฮู้แต่ว่าหมองหมึกหมองเนี่ยมันแซ่บครับผม นะผมแนะนำว่าถ้าพี่น้องจะไปกินสดๆแบบนี้นะ อย่าไปซื้อของตลาดนะพี่น้องมันบ่สดกันของตลาดนะ ให้หาตามเพจ นะครับ หรือถ้าผู้ใดอยากกินนะครับ inbox มาในเพจผมก็แล้วกันนะผมจะบอก นะว่าผมซื้อมาจากเพจไหน เขาเจ้าขายเป็นโตพี่น้องบ่แม่นขายเป็นโลเด้ ขายเป็นโต <laughs> จอถ้าหมึกตลาดอ่ะ เขาจะขายเป็นกิโล โอ้เขาทาตัวพี่น้อง ผมคิดว่ามันสิบ่แซ่บแบบนี้ไหม <laughs> โอ้ เดี๋ยวปาดเครื่องก่อน ปาดเครื่องก่อนเนาะ กินแบบนี้แหละซาซิมิสดๆไปเลย บ่ต้องเอาตอนแงกนะพี่น้องนะมันยำยาก <laughs> มันเต็มปากมันเคี่ยวบ่ได้เอาตอนพอดีพอดี นี่ หมึกสดๆ มันคงสิบ่มีพยาธิกับพี่น้องมันบ่ <laughs> กับพี่จ้าก็น่ะนะครับ น่าภาษาอย่างปลาหมึกดิบๆเป็นบ่ <laughs> ผมอยากให้พี่น้องลองชิมมึง ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะว่าปลาหมึกดิบเนี่ยมันจะคาว ที่จริงบ่แม่นครับ แล้วมันก็บ่ได้เหนียวความ สะใจแฮง สดบ่สดเมื่ออ๋อ ตรงท้องผมยังไม่ได้ออกอ่ะ ลองคิดบ้างรส สดคักสดแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ว่าแม่นสิบ่เบิดเป็นตัว สุดท้ายเบิดเสยว่ะ บ่เป็นตัวน้อยๆพี่น้องเบิ่ง เอา ตัวบักไง ผมนึกว่าสิตัวน้อย <laughs> ผมมาจัดมาซะ3ตัวพี่น้อง <laughs> จัดหลายไว้ก่อน สำหรับมื้ออื่น สำหรับมื้ออื่นนะครับน่าเป็นการฉลอง 200,000 Subscribe ทาง YouTube นะ พี่น้องส่วนหนึ่งกับฮู้แหละว่าผมจะเอาอย่างมาฉลอง ถ้าบ่ได้บ่ฮู้นะครับมื้ออื่นนะครับ วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่10 ตุลานะครับผมพี่จ้าจัดฉลอง 200,000 Subscribe ด้วยวัตถุดิบนะครับล็อบสเตอร์ จัดให้ตามคำขอพี่น้องนะครับนะพี่จ้าครับจัดกุ้งล็อบสเตอร์จากรอบเนี้ยนะครับผมจัดให้แล้วนะ ล็อบสเตอร์1ตัวครับผม เกือบ2โลพี่น้อง มันใหญ่ได้ทำนี่นะครับผมหาตัวใหญ่ได้ทำนี่ใจผมมันอยากได้ตัวใหญ่แบบตัวละ4-5 โลพุ่นละ นะครับสำหรับเรื่องราคาไม่ต้องอย่างมากมายดอกสำหรับพี่จ้านะ ก็แหละกับพี่น้องนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนในผมอยู่แล้วนะครับ มันก็บ่แปลกนะครับที่ผมจะจัดแบบว่า ของที่มันเป็นมีมูลค่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับนะสำหรับพี่น้องนั่นแหละที่ เขามาสนับสนุนให้พี่จ้านะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน YouTube แฟนเพจนะครับผมและก็ทาง TikTok ขอบคุณหลายๆครับผม เอาคำสุดท้ายเดี๋ยวผมสิปาดเอาช่วงตามัน จะเอาทอนไป เอา คำสุดท้ายแล้วกันนะพี่น้องนะ โอ้อันนี้มันยังอยู่ตัวพี่น้องเบิ่งดูพุ่นนะ อันมองตีนมันแหม นี่แหม <laughs> โอ้ผมเพิ่งเห็นเคยเห็นนะว่าตีนอันปลาหมึกมันมีอันนี้พ่อมอ่ะ มันมีคล้ายๆเป็นเม็ดอัน เป็นเกือบมันอะนะคล้ายๆเป็นเกือบมันไหมพี่น้อง โอ้มันสดคักสดแน่ไหม เบิดตัวหนึ่ง โอ้ บอกได้คำเดียวว่าเขาท่าพี่น้อง ผมบอกคิดว่ามันสิเป็นรสชาติแบบนี้ นะครับแล้วผมบอกคิดว่ามันสิบ่คาวเลยไหม นะครั้งแรกผมนะ ครั้งแรกผมที่ผมจัดเมนูดิบๆแบบนี้ นะครับเพราะผมเคยกินแต่ปลาหมึกตลาดพี่น้องมันก็เลยออกคาวๆจังหน่อย นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยโอ้แซ่บ <laughs> สมเกียรติอยู่นะครับเกรดพรีเมียมไม่ดีครับผมนะครับบ่สม บ่เสียใจนะครับที่ผมได้ทดลองมึง นะครับแซ่บอีดีการันตีครับผมสุดท้ายก็แหละครับนะเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ้านะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพี่จ้าคือเก่าแหละนะครับนะบ่ต้องเอียงมากมายดอกพี่น้องนะครับเน้นบ้านๆเน้นธรรมชาตินะครับเน้นบ่ได้เน้นแสดงนะครับเป็นตั้งแต่กับเป็นทั้งสั้นละนะครับผมนะต้องขอบคุณหลายๆครับผมนะขอบคุณอีกครั้งนึงสำหรับพี่น้องที่เขามาสนับสนุนบ่ว่าจะเป็นผู้ใหม่บ่ว่าจะเป็นผู้เก่าหรือบ่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ทั้งสิ้นนะครับหน้าที่เขามาเมืองหรือ เขามาชมนะครับเขามาติชมเขามาด่าเขามาอย่างนั้นพี่จ้าบริซีเดียสนะครับนะต้องขอขอบคุณ นะครับต้องขอบคุณหลายๆนะครับผม สำหรับนะครับ ที่พี่จ่าเกริ่นไว้นะ กับมื้ออื่นนะ ถ้าติดตามกันก็แล้วกันนะครับผม มื้ออื่นวันเสาร์ที่ 10 นะครับ ตุลานะครับ พี่จ่าจะฉลอง 200,000 ซับสไครบ์ทาง YouTube นะครับผม ในระยะเวลา 9 เดือนนะครับ ที่เฮาอยู่กันหม่องนี้นะครับผม ผมก็ต้องขาดตัวบกพร่องใด พี่จ่าก็ต้องขอประทานอภัยหลายๆ นะครับผม เพราะว่าพี่จ่าก็เพิ่งเฮ็ดได้เดือนที่ 9 เดือนนี้นะครับเนาะ เฮ็ดช่อง YouTube เริ่มจากหนึ่งครับพี่น้องนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม จากใจจริงแฮงอีหลีนะพี่น้อง พ้อกันมื้ออื่นครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับผม